สวัสดีครับทุกคนครับ นี่เนิร์ดบอลนะครับ วันนี้เนิร์ดด้านะฮะก็มาพูดถึงทีมฟุตบอลทีมรักอีกครั้งหนึ่งนะครับ แน่นอน อันนี้เป็นการเรียกว่า react เนาะหลังจากจบการแข่งขันฟุตบอลยูโรป้าลีกในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ก็ผลสกอร์ที่เกิดขึ้นของแมนยูเจอเซบีย่าหรือถ้าเกิดว่ากันตามโดยนัดเหย้านัดเยือนแล้ว อันนี้เรามาเยือนเขาเนาะก็คือจะต้องพูดว่าเซบีย่าเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็แพ้ไป สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ ด้วยผลสกอร์รวมกันที่ ห้า ประตูต่อสองนะครับ ก็ <laughs> อันนี้ผมจะพูดยังไงดีอะโอเค ถึงแม้ว่าบอลมันแพ้นะ ผมพูดตรงๆว่าแน่นอนว่าเราคงจะรู้สึกผิดหวังอยู่แล้วกับทีมของเราเนาะ แต่ขณะเดียวกันมันเป็นความพ่ายแพ้ที่รู้สึกโล่งใจนะครับ ถ้าเกิดคุณเห็นผมทำเขาเรียกว่าอะไรนะแปะ แปะชื่อคลิปเนาะ ผิดไหมที่รู้สึกดีใจที่ทีมแพ้ <laughs> มันเป็นความแบบผมมีเหตุผลของผมนะ ผมพูดอย่างนี้ผมมีเหตุผลของผมที่ผมจะอธิบายในในต่อไปเนี่ย แต่วันนี้สิ่งที่ผมต้องพูดตรงๆว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย อันเนี้ย เซบีย่าเนี่ยเขา กำลังมีปัญหาในการเล่นในเอ่อโคป้าไม่ใช่โคป้าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าลาลิก้าเนาะ <laughs> โคป้าเนี่ยมันเป็นถ้วยอ่าถ้วยประเทศเขานะฮะโคป้าเดเลผมจะพูดพูดอยู่พูดโคป้าเดเลไม่ใช่ มันต้องบอกว่าเป็นอ่า <laughs> ลาลิก้า <laughs> โอ้ยพอดีมันเป็นนึกออกไหมมันไม่ใช่ลีกที่เราดูบ่อยๆไงบางทีเราก็นึกชื่อไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะก็ก็เห็นว่าลาลิก้าก็คือเขาก็อยู่ในระดับที่เออไม่ได้มีลุ้นในการจะไปทั่วยุโรปในปีหน้านะครับเขาคงต้องหวังกับการเล่นยูโรป้าอย่างเต็มที่นะครับและด้วยความที่เล่นอยู่ในสนาม เหย้าในบ้านของตัวเองอย่างนี้แล้วก็มีแฟนอ่าแฟนเชียร์ซึ่งก็ผมว่าก็น่าจะมีส่วนสำคัญ เป็นผู้เล่นคนที่สิบสองในการที่จะมาแบบ อะไรอย่างเงี้ยเพื่อทำให้แบบคือแบบมันก็มีผลนะเนาะในในแง่ของความรู้สึก ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พยายาม comeback กลับมาแต่ตัวเองก็เจอแบบอืมผู้เล่นคนที่สองก็แบบโฮฮาโฮฮาอะไรอย่างงี้นะฮะก็ก็ก็มีส่วนนะแต่อันนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับผมจะมองว่าวันนี้สิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยหลักๆคือความผิดพลาดส่วนบุคคลสองเคสเลยนะครับเคสแรกอันนี้แน่นอนผมว่าหลายคนน่าจะ ถูกนำเอาภาพเนี้ยไปเป็นมีม <laughs> ต้องไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะเป็นเขาเรียกว่าจอมคอนเทนต์ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับก็เป็นสิ่งที่ผม ก็พูดตรงๆว่าเป็นความผิดพลาดของเขาจริงๆนะฮะอันนี้คือไม่สามารถไปโทษในเชิงอื่นๆได้เลยเพราะว่าคือในจังหวะแบบนี้ผมว่าจังหวะบอลที่มันเป็นตายอย่างเงี้ยผมว่า ปล่อยให้บอลมันตายหมายถึงว่าส่ง เอาบอลออกไปข้างนอกยังจะดีสักกว่าในการที่พยายามจะส่งบอลกลับไปข้างหน้านึกออกปะคือพยายามจะให้เกิดการเพย์ ฟุตบอลโดยโดยต่อเนื่องอะแหละคือคืออยากจะให้ทีมมีลุ้นในการทำประตูอ่ะผมผมเข้าใจแต่ประเด็นคือสิ่งที่แม็กควายทำตัดสินใจครั้งนี้มันเป็นอีกครั้งนึงที่เขาตัดสินใจผิดพลาดแล้วก็นำพามาสู่ ปัญหาแรกที่เกิดขึ้นกับทีมนะครับซึ่งโอเคเอาจริงๆเราเสียลูกที่หนึ่งไป ผมยังเข้าใจว่าโอเคเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ย โอเคอันนี้ มันอาจจะส่งผลสะเทือนนิดนึงแต่เชื่อว่ายังมีความเชื่อว่าน่าจะกลับมาได้นะครับจนกระทั่ง จบครึ่งแรกไป หนึ่งศูนย์ นะครับพอเข้าครึ่งหลังมา สองศูนย์ นะฮะก็ทันทีทันใดไม่เกินสองนาทีเนาะนะฮะก็อีวานรากิติสนะครับก็ส่งบอลนะครับอย่างสวยนะครับจากเตะมุมนะฮะให้กับทางนักเตะที่ชื่อว่า บี เอ ดี อี ขออภัยที่เรียกชื่อไม่ถูกนะครับน่าจะเป็นคนสเปนหรือเปล่าไม่ชัวร์ด้วยนะฮะเอาเป็นว่า บาเด้หรือเบหรือเบสอะไรสักอย่างเนี่ยขออภัยนะที่พอไม่สามารถเรียกชื่อเตะคนนี้ได้นะครับก็ทำประตูในจังหวะที่เอาจริงลูกนี้ผมมองว่าไม่ใช่ความผิดพลาดของทีมเลยผมมองว่า ราคิติชเปิดบอลดีเรื่องที่หนึ่งนะครับ เปิดบอลมีลุ้นนะครับเรื่องที่สอง จังหวะโหม่งอ่ะ ผมว่ามันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าถ้าเกิดมองเหมือนกับลูกชิปลูกชิปความหมายคือเวลาเราทำประตูก็คือการทำประตูโดยกับเราเรา ยกบอลขึ้นมาอาจจะแบบแบบเอาเอาแบบเท้ายกบอลขึ้นมาใช่ไหมปึ๊บ ให้มันผ่านให้ให้มันเขาเรียกว่าให้มันเคลื่อนที่ข้ามผู้รักษาประตูหรือข้ามนักเตะของทีมที่จะทำที่เราต้องการจะทำประตูเขาอะไรอย่างเงี้ยไปได้อะไรอย่างเงี้ยเออชิปบอลอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันเนี้ยมันเลยเป็นเหมือนกับลูกเขาเรียกว่าลูกโหม่งแบบมีชิป <laughs> เหมือนกับเหมือนจังหวะน้ำหนักมันแบบทุกอย่างมันพอดีอะครับมันเลยทำให้บอลแบบมันย้อยลงตกกกกดเข้าลงโกแล้วอันเนี้ยผมผมผมรู้สึกว่าโอเคมันมันก็จะมีบางครั้งเหมือนกันที่ เด เค อาร์ ก็คงจะเหนือการ control ของเขาได้อะไรเงี้ยซึ่งโอเค ถึงแม้ว่าหลายๆครั้งเราจะเห็น เด เค อาร์ ควักลูกออกมา <laughs> ฟุบ ฟุบ แต่ครั้งนี้มันก็อืมอ่ะผมใช้คำว่ามันก็เป็นเหตุที่แบบ เกินเกินจะทำเกินจะจัดการได้แล้วกันนะอันนี้ผมยก ประโยชน์ให้เซบีย่าเลยนะครับส่วนอีกลูกหนึ่งที่เป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่า เด เค อาร์ ถึงแม้ว่าผลงานในพรีเมียร์ลีกจะจะดูดีนะฮะใช้คำว่าดูดีก่อนเนาะนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเป็นผู้รักษาประตูที่รักษาสถิติคลีนชีทได้ดีที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับตอนนี้แซงตำแหน่ง ของโกนิวคาสเซิลโป๊ปเนาะนิกโป๊ปเนาะไปแล้วนะครับที่สิบสี่นัดมั้งน่าจะผมจำไม่พลาดนะฮะก็ อันนี้ต้องพูดเลยว่าผลงานที่เขาทำทั้งฤดูกาลมาเนี่ย ทั้งในแง่ของการเซฟ ทั้งในแง่ของการพัฒนาการทางด้าน skill ของการเล่นด้วยเท้า การเล่นบอลแบบเหมือนกับเป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่ไปเล่น outfield มากขึ้นอย่างวันนี้เราก็เห็นนะสิ่งที่เกิดขึ้นความผิดพลาดเนี่ย ก็ทำให้เห็นว่า เอ้ยเขามีความพยายามที่จะเล่นบอลในแบบที่ไม่ได้อยู่ในเขตของตัวเอง ออกจาก comfort zone อ่ะใช้คำว่าออกจาก comfort zone ก็ได้ ในการที่จะไปตัดบอลก่อนตัดโอกาสในการที่ทีมคู่ต่อสู้จะทำประตูได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ มันก็เป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลที่มันอาจจะ เป็นจังหวะอะไรสักอย่างเนาะที่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นจาก เอ่อ อ่ะ จะจะพูดยังไงดีคือเพราะเพราะผมมองว่าอันเนี้ยอันนี้มองของผมนะผมมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นทาง เหมือนกับว่าเขาเขาอาจจะเข้าบอลไม่แม่นอ่าใช้คำนี้แล้วกันมันมันเหมือนกับเขาอาจจะแบบ เออ มันมันมีมันมันนั่นแหละมันเป็นความผิดพลาดแหละผมใช้คำนี้แล้วกันผมจะอธิบายไงดีวะ เออเพราะผมเอาเอาจริงคืออย่างที่บอกคือเราไม่สามารถรู้ได้ว่าไอ้สิ่งที่เขาคิดแล้วเขาทำออกไปเนี่ยมันอาจจะเป็นความแป๊กหรือเปล่าเออใช้ความความว่าแป๊กอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเกิดเป็นความแป๊กจริงๆก็อืม ก็ยังไงก็ก็ต้องมองว่าเป็นสิ่งที่เดเคอาทำทำให้มันเกิดประตูที่สามนะครับซึ่งก็ก็เป็นประตูปิด เกมเลยนะครับคือจากที่ตอนแรกผมคิดว่าอ่ะ เรา สองศูนย์ นะผมว่ายังมีโอกาสนะถ้าเกิดทีมทำเกมดีๆอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ก็พูดตรงๆว่ามันก็ค่อนข้างจะอืม ทีมเล่นไม่ดีด้วยส่วนหนึ่งนะฮะแน่นอนต้องพูดว่าทีมเล่นไม่ดีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งกองหลังอ่ะผิดพลาดส่วนบุคคลก็มีหรือกองกลางเองนะครับผมว่าคาเซมิโร่ยัง ยังกลับมาฟอร์มเดิมไม่สนิทนึกออกไหมคือมันยังมีความผิดพลาดของคาเซมิโร่ที่เกิดขึ้นในนัดนี้นะครับแล้วก็โอเคถ้าเกิดถามว่านัดนี้ถ้าเกิดจะมีใครสักคนที่ผมมองว่าดูดูเด่นที่สุดในบรรดานักเตะของเราผมอาจจะให้คาเซมเออไม่ใช่ให้อีเล็กเซนนะครับทำหน้าที่ได้ดีนะครับในการพยายามพาบอลไปข้างหน้าพาพาบอลในการเปิดให้เกิดมีโอกาสในการลุ้นทำประตูนะครับแล้ววันนี้ความที่มันเสียตัวบูโน่ด้วยเนาะก็เลยอืม กลายเป็นปัญหาข้อใหญ่เลยเหมือนกันในการที่ บอลเราไม่สามารถส่งบอล เข้าลุ้นในเขตโทษได้เยอะ สักเท่าไหร่นะครับก็เลยต้องพึ่งพา อ่าเอริกเซนอย่างเดียวซึ่งเอริกเซนเขาก็อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะคือไม่ได้ขึ้นไปทำเกมรุกซะเต็มที่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะก็ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและขณะเดียวกันกองหน้าก็ค่อนข้างฝืดนะฮะก็พูดตรงๆเลยว่า เอ่อแต่อย่างที่บอกคือถ้าเกิดจังหวะบอลมันมาจากทางกองกลางได้ไม่ดีพอก็ไม่แปลกที่กองหน้าก็ไม่จะไม่สามารถใช้ประโยชน์จากลูกต่างๆที่ทาง กองกลางหรือกองหลังเขาส่งมาให้ได้อะไรอย่างนี้นะฮะก็ก็ผิดพลาด เอาพูดตรงๆถ้าเกิดมองมองกันเป็นทั้งทีมมันก็มันก็เป็นความผิดพลาดที่ ต้องรับกันไปทั้งหมดแหละนะครับเพียงแต่อย่างที่บอกคือลูกสองลูกที่เราเสียไปเนี่ยมันเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลด้วยในแง่หนึ่งนะครับ ขณะเดียวกันตัวของเทนฮากอ่าผมก็ ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ว่าหลังๆนี่เขาแบบอาจจะด้วยความที่มีปัญหามากมายเกี่ยวกับตัวความฟิตนักเตะนักเตะบาดเจ็บรวมถึงในแง่ของ gameplay ที่มีให้เล่นเยอะ มากนะครับสิ่งที่ผมจะพูดว่าความโล่งใจในที่นี้คืออะไรรู้ไหมก็คือการที่ตกรอบครั้งเนี้ยตกรอบวันนี้คืนเนี้ย มันทำให้เราจะกลับไปโฟกัสกับพรีเมียร์ลีกอย่างเต็มที่มากขึ้นนะครับแต่ขณะเดียวกันผมก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ปล่อย เอฟ เอ Cup นะเพราะว่า เอฟ เอ Cup ตอนนี้มันเหลือแค่อ่ะวันนี้อ่าเดี๋ยววันอาทิตย์จะมี เอฟ เอ Cup ใช่ไหมครับ เอฟ เอ Cup ถ้าเกิดเราสามารถผ่าน เข้ารอบได้ชนะตัวของไบรตันได้อ่ะเราก็จะเข้าไปเจอ ชนะเลิศแล้วนะครับเข้าไปชิงชนะเลิศแล้วฉะนั้นผมรู้สึกว่าไม่อยากให้ทิ้ง เอฟ เอ Cup ตอนนี้ผมผมยังคิดว่าถ้าเกิดจะมีหวังสักถ้วยหนึ่งผมขอเป็น เอฟ เอ Cup นะฮะ ส่วนพรีเมียร์ลีกก็จำเป็นมากๆนะครับที่จะต้อง พยายามกับ ความเอาเรียกว่าเอาความมั่นใจ เรียกกลับคืนมาให้ไวสุดนะครับแล้วก็กลับไปอยู่ สู่การเล่นพรีเมียร์ลีกที่ จริงจังเข้มข้นนะครับต้องทำให้ทุกๆครั้งทุกๆนัดจากเนี้ยอีกประมาณแปดนัดมั้งถ้าผมจำไม่พลาดนะ ต้องเป็นนัดที่เล่นเหมือนกับเกมชิงชนะเลิศนะนึกออกไหมคือต้อง ทำให้มันเกิดการชนะ ชนะเป็นหลักเลยนะครับผมมองว่าแพ้บ้างถ้าเกิดสะดุดแพ้บ้างเข้าใจได้แต่หลักๆคือต้องชนะ ต้องมีเจ็ด หก เจ็ดนัดอะที่ต้องชนะผมใช้คำนี้แล้วกันนะถ้าเกิดอยากจะได้ความมั่นใจว่าเราจะอยู่ใน top four จริงๆเนี่ยผมว่าต้องมีหก เจ็ด หก เจ็ดนัดที่ต้องชนะหรือ เสมอบ้าง ไม่เกินผมให้ไม่เกินนัดสองนัดนะฮะผมรู้สึกว่าถ้าถ้าเกิดเราทำได้ราวๆประมาณสักอ่า เรื่องเกิดผมบอกว่าหลุดเสมอสักสองนัดใช่ไหมสองคะแนน อ่าแพ้สักหนึ่งอ่ะโอเคหายไปอันนี้แพ้ใครเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ พอดีว่าผมไม่ได้เปิดอันนี้เข้ามาดู อ่าสองคะแนนใช่ไหมส่วนอีกอ่าประมาณห้านัดสิบห้าอ่ะสิบเจ็ดแต้มอันนี้ผมมองว่ายังไงเราก็น่าจะสามารถ save ตัวเองในการอยู่ในจบ top four ได้นะครับคือตอนนี้ก็ไม่ได้ไปตั้งความคาดหวังว่าจะต้องอยู่อันดับสามนิ่งๆขนาดนั้นนะผมรู้สึกว่าอ่ะเอาแค่ปีนี้ปีแรกของเทนฮาก top four จบจะอันดับสี่ผมก็เอานะฮะไม่เป็นไร ดูน่าเกลียดหน่อยแต่ก็ดีกว่าไม่ได้เนาะ <laughs> เพราะว่าแน่นอนพอการอยู่ใน top four เนี่ยมันก็ทำให้คุณได้เล่น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้านะครับสองก็คือการที่คุณก็จะมีสิทธิ์ในการซื้อนักเตะนะครับซื้อนักเตะที่มีคุณภาพเข้ามาในทีมของเรานะครับเพื่อเสริมความแข็งแกร่งนะฮะนะไม่ว่าจะเป็นกองหน้า กองกลางก็ต้องซื้อแหละนะฮะหรืออย่างวันนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมจะพูดออกไปอันนี้แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ผมจะต้องมัดตัวผมนะฮะแต่ผมก็จะพูดออกไปนะครับ แฮร์รี่แม็กควายผม save ไม่ไหวแล้วอะจริงๆนะ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาจะต้องย้ายทีมปีหน้าแล้วไปเล่นอยู่ในลีกใดๆ ไม่ว่าจะอยู่ในลีกอังกฤษไหม ลีกอังกฤษก็คือพรีเมียร์ลีกอะเนาะหรือว่าจะไปอยู่ลีกนอกประเทศนะ ผมขออวยพรให้เขาโชคดีนะฮะผมขออวยพรให้เขาเล่นได้ดีมากๆ ไม่ต้องเจอแรงกดดัน ไม่ต้องเจอแรงปะทะจากความ toxic ที่เกิดขึ้นในบรรดาแฟนบอลด้วยกันนะครับ หรือในสิ่งที่เขากลายเป็นมีมกลายเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย ผมไม่อยากให้เขาเจอกับความรู้สึกแบบนี้ ซึ่งผมรู้สึกว่าเขาอาจจะเจออากาศอะไรแบบนี้มาจนจน จนคนคนหนึ่งมันสภาพของเขามันมันไม่เหมือนเดิมอะนึกออกไหมคือจากคนที่มีความมั่นใจมากๆ เล่นบอลได้แบบเนียนตาดูดีแบบตอนอยู่เลสเตอร์อะไรเงี้ยก็มาเสียกับการเล่นให้ทีมใหญ่อย่างเงี้ยผมผมเลยรู้สึกว่าผมเองไม่อยากจะไปใช้คำว่า คือต้องพูดอย่างงี้ ไม่ได้หมายความว่าทีมจะขายนักเตะออกมาได้นะครับ ไม่ได้มองโลกสวยขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดสมมติว่าจำเป็นจริงๆ ที่จะต้องให้นักเตะคนหนึ่งหาทีมใหม่อ่ะผมมองว่าแม็กควายเป็นคนหนึ่งที่ควรให้โอกาสเขาในการไปทำสิ่งนี้นะครับ แล้วก็ให้เขาไปหาทีมที่ทุกอย่างมันจะ support เขาอะเนาะนะฮะผมรู้สึกว่านี่แหละ นัดนี้เป็นนัดที่ผมตัดสินใจเลยว่า อาจจะต้องมีการซื้อกองหลังขึ้นมาอีกหนึ่ง นะฮะกลายเป็นว่าหน้าก็เอานะฮะกองกลางก็จำเป็นนะฮะกองกลางผมว่ามีต้องมีสองตัวด้วยซ้ำนะฮะมีมีคนนึงมาทดแทนคาเซมิโร่นะฮะอีกคนนึงก็อาจจะต้องหาคนที่แบบว่าเชื่อมบอลเจ๋งๆนะฮะด้วยความที่ต้องมาทดแทนตำแหน่งที่เอ่อก็พูดตรงๆว่าผมอาจจะมองว่าแม็กโทก็อย่างที่ผมเคยพูดไปในเทปก่อนๆว่าแม็กโทเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคกับการที่เขาจะอยู่ในทีมต่อไปนะครับอ่ะก็แหละครับจบในแบบที่ใช้คำว่าโล่งใจนะครับ ว่าอยากให้ทีมกลับมาโฟกัสกับการเล่นในลีกพรีเมียร์ลีกของตัวเองนะครับ แล้วก็ลุ้นถ้วยในประเทศดีกว่านะครับ เราไม่ต้องบินข้ามอะไรไม่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลใช้คำว่าข้ามข้ามเกาะบ้าง ข้ามประเทศบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะก็กลับมาโฟกัสในประเทศของตัวเองในอังกฤษดีกว่านะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอ่ะก็ผมก็ประกาศประกาศไปอย่างที่บอกไปก็คือลุ้น top four ครับ ยังหวังว่า top four จะจบได้ แล้วก็ถ้าเกิดจะมีสักถ้วยหนึ่งติดมือเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าปลอบใจจากนัดนี้ไม่ก็อาจจะใช่นะก็คือ ขอให้ไปถึงเอางี้ใช้คำว่าขอให้ไปถึงรอบชิงชนะเลิศของ เอฟ เอ ครับแล้วกัน สุดแล้วแต่ถ้าโชคชะตาจะพาให้ไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้กลายไปเป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ใน เอฟ เอ ครับก็ยอมครับ <laughs> อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ แต่น้อยก็ให้ทีมรู้สึกว่า เออ เฮ้ย อย่างน้อย ฉันก็สามารถพาตัวเองเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ถึงสองถ้วยเลยนะ อ่ะ นะครับ ก็เป็นสิ่งที่มุมมองจากผมแล้วกันนะครับ กับเนิร์ดด้านะครับ ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบไม่ชอบอะไรไงกับสิ่งที่ผมอธิบายออกไป หรือสิ่งที่ผมพูดออกไปในแง่ของแม็กควายเงี้ย แน่นอนผมเชื่อว่าบางคนก็จะ save แม็กควาย แต่วันนี้ผมเซฟไม่ไหวจริงๆ คือ สงสารน่ะ คือแบบนึกออกไหมคือ แต่ความสงสารของคนเราอ่ะมันมี limit ของมันอยู่ไงนึกออกปะคือวันนี้มันถึงจุดนั้นแล้วที่ผมรู้สึกว่า มันลังมันมันเหนื่อยเกินที่จะพยายามยื้ออะถ้างั้นก็ต้องปล่อยไปดีกว่านะฮะปล่อยให้แม็กควายไปเจอสิ่งที่ดีกว่านะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ